สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟราคาทองคำนะครับประจำวันอังคารที่ 2 มกราคมนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปีนะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกคนด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขในปี 2024 นี้นะครับขอให้เป็นปีแห่ง TP เนาะนะครับเข้าออเดอร์ทีไรก็ TP ตลอดห่างไกลจาก SL นะครับผมมาโอเคอันดับแรกครับเรามาดูในส่วนของตัวปฏิทินเศรษฐกิจกันก่อนเลยนะครับว่าวันนี้มีปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญอะไรบ้างนะครับวันนี้ปฏิทินเศรษฐกิจพอให้ได้เล่นนะครับพอให้ได้เทรดเนาะนะครับแต่ในส่วนของตัวสิ่งสำคัญจริงๆของสัปดาห์นี้นะครับก็คือตัวเลข Non-Farm นะครับกับ ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของยุโรปเนาะนะครับก่อนที่จะถึง CPI ของอเมริกาในสัปดาห์หน้านะครับปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญวันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตอนนี้ครับบ่าย 3:55 นะครับกับตอนบ่าย 4 โมงนะครับแล้วก็ 4 โมงครึ่งนะครับรวมถึงในส่วนของตอน 3 ทุ่ม 45นะครับอันนี้คือปฏิทินเศรษฐกิจของสัปดาห์นี้นะครับที่เกิดขึ้นเนาะนะครับคราวนี้เรามาดูภาพรวมกองทุน SPDR บ้างครับในส่วนของกองทุน SPDR นะครับในส่วนของตลาดวันพฤหัสและวันศุกร์นะครับก็เป็นการขายออกทั้ง2วันเลยนะครับขายออกวันพฤหัสอยู่ที่ 1.6 ตันนะครับราคา 2,065 นะครับและขายออกวันศุกร์นะครับอยู่ที่ 1.44 ตันนะครับตอนปิดตลาดที่ 2,600 2,062 นะครับถือครองปัจจุบันนะครับ879นะครับก็ยังเป็นปริมาณที่ต่ำอยู่เนาะสำหรับกองทุน SPDR นะครับตัดภาพมาดูข่าวภาคภาษาอังกฤษครับในส่วนของตัว CNBC นะครับ CNBC ก็ไม่มีอะไรครับเขาบอกว่าราคายังคงอยู่ในโซนบริเวณ 2,000 นะครับหลังจากที่ ฝ่าฟันวิกฤตกันมา 2 ปีสำหรับทองคำเนาะนะครับซึ่งปัจจัยสำคัญที่เขาบอกครับว่าราคาทองคำจะไปได้นั้นขึ้นอยู่กับ2ส่วนครับก็คือในส่วนของการเข้าตลาดเข้าซื้อหรือโฟกัสไหลของ ETF ต่างๆแล้วรวมถึงนะครับในส่วนของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้นักลงทุนเขามองในส่วนของการปรับลดดอกเบี้ยเป็นหลักนะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาดูทางด้านเทคนิคกันบ้างนะครับว่าวันนี้ทางด้านเทคนิคเราเป็นยังไงนะครับหลังจากโซนนี้นะครับที่พี่หมีส่งเตือนเข้าไปในห้องไลน์เมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าสารภาพเลยลืมครับว่าตลาดปิดวันนี้นะครับโซนบริเวณนี้ครับ20นะครับ72จนถึง2075นะครับเป็นในส่วนของตัว order block ของ time frame H1 นะครับเราก็ส่งรายแจ้งเตือนกันเข้าไปในไลน์กลุ่มเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนที่พี่หมีเตือนเข้าไปนะครับหลังจากที่ราคาทองคำนะครับทำในรูปแบบของตัว ascending breakout ขึ้นไปได้นะครับจุดระวังนะครับอันนี้คือจุด TP ที่เกิดขึ้นที่แจ้งเตือนเข้าไปในห้องไลน์เมื่อเช้านะครับตอนนี้ราคาก็ไปถึง TP เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ แล้ววันนี้แผนการเทรดเราจะไปยังไงนะครับ พี่หมีขอพาไปดูที่ time frame day ก่อนเลยนะครับ ในลักษณะของตัว time frame day กับ time frame week นะครับ เราเริ่มจาก week ก่อนก็ได้เนาะนะครับ เดี๋ยวพี่หมีขอขยายกราฟราคานิดนึงนะครับ ในส่วนของตัว time frame week ครับ จบด้วยในลักษณะแท่งเทียนแบบนี้นะครับ แท่งเทียนแบบนี้เรามองไปลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า pin sell ผิดสีนะครับ pin sell ผิดสีหมายความว่ายังไง หมายความว่าราคานั้นมีโอกาสกลับลงมา แต่การที่จะกลับลงมาได้ ถ้าเราจะปลอดภัยนะครับ เนื่องจากเทรนราคายังเป็นในส่วนของตัวเทรนขาขึ้นเนาะเราจำเป็นจะต้องรอ PA sell ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ ตอนนี้พี่หมีมองว่าเป็นราคากลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับ จุด sell ที่ได้เปรียบนะครับ 2088 นะครับ เป็นจุดที่เรามองกันเอาไว้นะครับ หรือโซนบริเวณ 2075 ถ้าเขาขึ้นไป test order block time frame H1 และไม่ผ่านเกิดสัญญาณกลับตัวลงมานะครับ อันนี้คือภาพรวมในส่วนของตัว time frame week ที่เกิดขึ้นเนาะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัว time frame day ครับ ในส่วนของตัว time frame day นะครับ จบเป็นในลักษณะของ PA sell ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ PA sell ที่ไม่สมบูรณ์เนาะ ถามว่าไม่สมบูรณ์ยังไงเหรอพี่หมี ถ้ามองสีแท่งนะครับ สีแท่งนี้นะครับ คือไม่สมบูรณ์นะครับ คือไม่สมบูรณ์เนาะนะครับ RSI บ่งบอกว่ากราฟนั้นคงมีแรง buy เนาะนะครับ RSI บ่งบอกอยู่ว่ากราฟมีแรง buy หรือถ้าเรามาอ่านจากตัวโครงสร้างของราคาครับ เดี๋ยวพี่หมีพาหดราคาดูโครงสร้างของราคานะครับ ในส่วนของตัว time frame day นะครับ ในลักษณะของตัวโครงสร้างราคา time frame day นะครับ ขอดูตรงนี้นะครับ ตั้งแต่มี swing low เขาเกิดขึ้นมาเลยนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างราคา time frame day ที่เกิดขึ้น ถ้าเราสังเกตนะครับ กราฟนะครับ มีการยก high ที่สูงขึ้นนะครับ มีการยก high ยก low ที่สูงขึ้นนะครับ การกลับขึ้นมารอบนี้นะครับ กรอบโซนบริเวณนี้พี่หมีให้เฝ้าสังเกตนิดนึงครับว่าโซนบริเวณนี้มีโอกาสที่จะเป็นโซน sideway ของราคาทองคำนะครับ บริเวณ 2088 ครับ กับโซนบริเวณ 2074 นะครับ โซนบริเวณนี้มีโอกาสจะเป็นโซนที่เกิดลักษณะของการ sideway ได้นะครับ ถ้าเรามองนะครับ เกิดลักษณะของการ sideway ปุ๊บราคาขึ้นมา test ไม่ผ่าน เขามีโอกาสที่อะไรครับเหวี่ยงทดสอบรับทดสอบต้านในก่อนนี้ก่อนนะครับ และในส่วนของตัว RSI อย่างที่บอกครับ RSI 14 ยืนเหนือ 150 เนาะ บ่งบอกว่าราคานั้นคงมีแรง buy รวมถึงเทรนยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่การที่ time frame Time frame day จะทำลายโครงสร้างราคาขาขึ้นได้นะครับ เขาต้องสร้าง low ที่ต่ำกว่า 1973 นะครับ ราคาถึงจะมีรูปแบบของการเปลี่ยนเทรนที่เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้ถัดมาครับ เรามาอ่านกันในส่วนของตัว time frame H4 ครับว่า time frame H4 ตอนนี้นะครับกรอบราคาเป็นอย่างไรอยู่นะครับ กรอบโซนบริเวณนี้ครับที่พี่หมีให้มองในโซนของตัว order block และโซนบริเวณนี้นะครับ พี่หมีมองเป็นโซน sideway ของ time frame H4 อยู่ที่ 2075 กับบริเวณ 2058 นะครับ ราคาสังเกตนะครับเขากลับลงมาแล้วนะครับ กลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน ถ้า time frame H4 ตัวนี้ไม่ผ่านนะครับ เขาจะทำในลักษณะของตัว double top นะครับ ก็เป็นรูปแบบของลักษณะของการกลับตัว ลักษณะของตัว double top ตัวนี้นะครับ ให้เรามองเวลาเขากลับลงมาครับ เขาอาจจะมาถึงแค่ 2058 บริเวณ EMA 50 time frame H4 ก็เป็นไปได้นะครับกรอบโซนบริเวณนี้ให้เราจับตามองก่อนนะครับ ว่าในลักษณะของตัว time frame H4 นั้นยังคงเป็นลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ ถ้ามองจากตัวโครงสร้างราคาของเขาแล้วนะครับ ยังเป็นลักษณะของตัวเทรนขาขึ้นเนาะนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ อันนี้คือจุดที่เราจะเฝ้าระวังนะครับ ถ้าเขาจะไปต่อได้เขาต้องยืนเหนือ บริเวณ 2088 ครับ อันนี้เขาถึงจะมีการสร้าง high ที่สูงขึ้นได้นะครับ ตัดภาพมาในส่วนของตัว time frame H1 นะครับ มาดู time frame H1 กันต่อนะครับ ในส่วนของตัว time frame H1 นะครับ ตอนนี้นะครับราคาทำในลักษณะของPA buy ที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เบรกในส่วนของตัว ascending ขึ้นมาได้นะครับ จุดระวัง 2075 ครับ โซนนี้เรามองนะครับว่าเขาจะสามารถผ่านได้หรือเปล่านะครับ 2075 จนถึง 2083 นะครับ อันนี้คือจุดที่เราใช้เป็นจุดเฝ้าระวังในส่วนของตัว time frame H1 ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกราฟนะครับ break trend ขึ้นไปได้นะครับ ถ้าเราจะ sell เราจำเป็นจะต้องรอ PA sell ที่เกิดขึ้นก่อน เราไม่สวน sell แบบดื้อๆนะครับ ในส่วนของตัว time frame H1 เนาะนะครับ ถัดมาครับแผนการเทรดของเราในวันนี้นะครับ พี่หมีขอพาไปวางแผนการเทรดใน time frame H4 นะครับ ถ้าราคายืนเหนือบริเวณ 2075 ได้ครับ จุด TP ครับที่เรามองครับอยู่ที่ 2083 กับ 2088 นะครับ เมื่อไม่ผ่านนะครับ ให้เรารอสัญญาณรูปแบบการกลับตัวบริเวณ 2088 ครับ จุด TP ของวันนี้ครับ ขา sell เรามองที่ 2075 นะครับ กับบริเวณ 2058 แต่ถ้าในทางกลับกันราคาสามารถยืนเหนือได้นะครับ ราคาสามารถยืนเหนือได้เนาะนะครับ ราคาขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ผ่านตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว double top แต่ถ้ายืนเหนือขึ้นมาได้นะครับ เขามีโอกาสไปต่อจุดที่เขาจะย่อลงมาเพื่อไปต่อครับ อยู่ที่โซนบริเวณนี้ครับ จุด TP 2098 โดยประมาณนะครับ อันนี้คือแผนการเทรดในวันนี้นะครับ โอเค ได้แผนการเทรดแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ บริหารพอร์ตให้ดีนะครับ ไม่มีใครเอาเงินจากพอร์ตเราได้นอกจากตัวเราเองนะครับ ดังนั้นเวลาเทรดออกออเดอร์ทุกครั้งนะครับ รอสัญญาณในการ confirm นะครับสำหรับคนไม่มีของก็รอให้เขาจบแท่งก่อนเนาะว่าจะมีลักษณะของการลงมาพักฐานเพื่อให้เราเล่นการพักตัวหรือเปล่านะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้วันนี้พี่หมีก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังเฮงเฮงรวยๆกันครับทุกคน สวัสดีครับ